กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Server ห้าเก้าสี่ นะครับผมโอ้ยมาวันนี้นะครับผมเราก็จะมีภารกิจนะครับในการที่เราเนี่ยนะครับจะจัดทีมครับแล้วก็ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงนะครับผมเพราะว่าตัวของดาร์คชาย
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้อง ปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำอย่าง Valorant Free Fire ROV ที เอฟ ที หรือเกมไหน ๆ ในโลกนี้ก็เติมได้ทั้งหมด มีรีวิวแบบจุก ๆ ให้ดูกัน Wisdom Top Up ร้านเติมเกมของคนเล่นเกม เติมเร็วเติมชัวร์การันตีความปลอดภัย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ที่เราหมกไว้นะครับวันนี้นะฮะผมจะพามารีวิวครับดาร์คชายครับพ่อหนุ่มกล้ามโตนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาเป็นเสาหลักนะฮะที่จะแบกกิวนะครับในการที่จะเป็นกำแพง เพื่อที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งตีกิวไม่เข้านะครับผมโอ้ยก็ต้องบอกเลยว่าตัวคอนเทนต์ตัวเกมของ One Punch Man เนี่ยมันจะมีโหมดหนึ่งที่เป็นโหมด War Guild นะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่เปิดแต่ว่าอีกไม่นานนะครับผมเรากิว เอ็กซ์ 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 นะครับผม Just J กับโปเต้แล้วก็ผมเนี่ยนะฮะจะไปเจอกับกิวเวียดนามแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกิวเวียดนามเนี่ยนะครับอันดับของเขาเนี่ยผมขอดูก่อน โอ้โหดูแล้วกันนี่ขนาดกิว เอ็กซ์ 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 เนี่ยมีโปเต้มีผมมีจัดเจเนี่ยนะครับก็อยู่ที่อันดับที่หกนะฮะแต่กิวเวียดนามครับสคริปต์ วี เอ็น นะฮะแล้วก็กิวอื่นๆนะครับบอกเลยว่ามาโคตรเดือดนะครับสำหรับกิวที่มาในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับซึ่งวันนี้ฮะผมจะมาเอาดาร์คชายนะครับมาเป็นกำแพงนะครับผมเพื่อที่จะปกป้องกิวของเรานะครับแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าดาร์คชายที่ผมปั้นมาเนี่ยมันจะสุดจัดสุดจริงขนาดไหนนะครับต่อเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับสำหรับตัวละครนะครับที่มีการอัปเดตมานี่นะครับดาร์คชายนะครับหลายๆคนนะครับถามว่าเฮ้ยพี่ทูแม่งเอามาจากไหนวะคือตัวมันไม่มีให้สุ่มตามปกตินะครับเพราะว่าดาร์คชายของผมเนี่ยมันได้มาจากการที่ได้อันดับหนึ่งนะครับตอนเกมเปิดนะเซิร์ฟเวอร์นะครับในส่วนของการสุ่มการ์ดตั๋วแดงนะครับซึ่งมันจะมีดาร์คชายให้เลือกนะครับแล้วผมก็ได้ตัดสินใจเลือกพ่อหนุ่มกล้ามโตตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะมาเสริมทีมเสริมทัพนะครับเดี๋ยวจะไปพาไปดูความโหดของมันเลยนะฮะแต่ก่อนที่จะพาไปดูความโหดของมันเนี่ยผมขอรีวิวคร่าวๆก่อนนะครับตัวของดาร์คชายของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่พลัง หนึ่งแสน สี่หมื่นโอ้ หนึ่งแสนสี่หมื่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยแม่งถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ฮะแล้วก็จะเป็นตัวเลเวลเนี่ยครับห้าสิบนะครับก็จะเป็นสองดาวม่วงไม่ใช่สองดาวม่วงในสองขีดม่วงเออเป็นซูเปอร์ดาร์กชายบวกสองนะครับสีม่วงนะฮะไปดูส่วนของกันครับมาตรงนี้ครับมีอาวุธเฉพาะนะฮะ เวลสามนะครับได้จากการแถมมาจากกิจกรรมเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของตราเฉพาะเนี่ยนะครับก็ได้แถมมาจากกิจกรรมนะครับก็จะเป็นเวลสามเวลสาม สามดาวหมดแล้วนะครับส่วนเซตนะครับมาตรงนี้ เอช พี ของดาร์คชายเนี่ยมาประมาณ สามแสนสี่หมื่น นะแล้วก็ตัวของโจมตี สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วตรงนี้ครับก็จะเป็นเลือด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 อยู่แล้วนะครับเหมือนที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าดาร์คชายมันจะโหดได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีเลือดนะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งแข็งนะครับยิ่งถึกยิ่งแรงนะครับก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวของอุปกรณ์นะครับส่วนอื่นๆครับในเซิร์ฟเวอร์ใหม่มันก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตครับตัวนี้ก็ดันมาเป็นพลังสี่ดาวล้วนๆนะครับมาตรงนี้นะฮะก็ยังไม่มีห้าดาวแหละนะครับเดี๋ยวเราต้องใช้เวลาในการปั้นแล้วก็เก็บทรัพยากรอีกทีนึงในอนาคตนะครับอันนี้ก็สุ่มมาเรียบร้อยนะครับโอเคมาถึงเวลาที่เราจะไปลุยกันนะครับมา test ดาร์คชายกันดีกว่าว่าดาร์คชายเนี่ยหลังจากที่เปิดมาเนี่ยนะครับมันจะโหดขนาดไหนนะครับซึ่งอันนี้ครับจะเป็นการ test ครับกับทีมปัจจุบันนะฮะที่เรามีการ เปิดปั้นมานะครับแต่ว่าแต่ว่าครับผมจะ อาจจะไม่ได้เล่น Atomic นะครับเนื่องจากว่าเราจะได้ดูความสามารถครับว่ามันเป็นกำแพงแข็งครับเป็นเสาหลักของกิลได้ไหมนะสำหรับดาร์คชายตัวนี้นะครับว่ามันจะโหดขนาดนั้นไหมครับมาลอง test กันเลยนะครับมาตรงนี้โกเกสึซูเปอร์ดาร์คชายครับอัศวินจักรกลครับส่วนฟูบุกิไปอยู่ตรงนี้อ่ะมาตรงนี้นะครับไปนะครับเดี๋ยวขอไล่ตีนะฮะจากอันดับสองเลยนะมาดูว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ มาทีมเราไม่มีอะตอมิกนะครับมาดูว่าดาร์คชายจะแบกทีมไหวไหมนะครับในการที่จะเป็นเสาหลักของกิลมาตรงนี้โดนปาดมาเลยกูปาดมาป้ามหนึ่งล้านห้าแสนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ทางฝั่งเทสมากิครับ ultimate skill ใส่ผมมาโอ้โห หนึ่งล้านแปดแล้วโดนเตะเกลวินเตะครับมาจังหวะนี้ครับเราก็ต่อยคืนกลับมาหนึ่งทีนะครับดอกนี้โอ้โหเอาซะแล้วเอาซะแล้วล่วงไปหนึ่งทีดาร์คชายล่วงไปแล้วแล้วก็ ulti จากทางฝั่งอัศวินจักรกลครับมารับ damage ขอแบบเบิ่มๆดอกแรกหมุนปั่นทะลวงปุ๊บปั๊บโอ้โหหนึ่งล้านเก้าแสนแล้วฟูบุกิยัดต่อเลยครับหลังจากที่ดาร์คชายครับใช้ ultimate skill แล้วนะครับมันจะเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนนะที่ยืนอยู่แถวเดียวกันนะเพื่อนๆสมกับเป็นเสาหลักกำแพงแข็งของกิลเรามาตรงนี้ปั๊บ โอ้โหสองล้านสอง สองล้านสองนะคุณแกมครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแรงแรงซะแล้วกูสองล้านแปดอะตอมิกโอ้โห โอ้โหสู้ชีวิตมากนะผู้ชมมาจังหวะนี้ดอดักชายนะเหลือดักชายตัวเดียวนะครับหมดแผงไปแล้วนะครับความโหดของคุณแกรมนะอันดับสองของเกมครับกูแตก <laughs> โอ้ยนะครับไม่มีอะตอมิกมันก็จะลำบากขนาดนี้แหละครับผม อ่ะมาดูว่าเราจะไปได้สักกี่น้ำครับสำหรับการที่เอาดาร์กชายมาเสริมแข็งแบบมึงซ่ามาอยู่คนเดียวอ่ะปั่นมาปั่นจังหวะนี้เจ็ดแสนหกนะครับผมโอ้โห ดอกนี้กู <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว test ตอนมีกับอะตอมิกด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราเรา test แบบไม่มีตัว damage หลักของแบบเป็น meta UR ปัจจุบันนี่ไงกูก็โดนนวดไปดีจังหวะนี้โอเค phase ที่สามปั๊บมาโอ้โห โอ้โห โอ้โหนวดกูหนักซะแล้วโอ้ยเรียบร้อยเพื่อนๆไม่น่าไหวนะครับผมดาร์กชายนะฮะโอ้โหแข่งขนาดไหนเจอ meta UR ของอะตอมิกเข้าไปนะครับก็ตามระเบียบ <laughs> หมายความว่าอะไรเพื่อนๆที่ผมทำแบบนี้หมายความว่าตัวมันอะถ้ามันอยู่เดี่ยวๆมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะครับมาตรงนี้แพ้ขาดเลยนะครับมาดู damage ที่ดาร์กชายทำได้ครับสองล้านเก้าแสนนะทุกคนแล้วก็รับ damage ห้าล้านนะ <laughs> สมกับเป็นเสาหลักนะฮะโอ้โหห้าล้านอ่ะอ้าวโอเค รอบนี้ครับเราก็มานะครับจัดทีมเต็มเลยนะครับก็จะใส่เป็นอะตอมิกนะฮะใส่เป็นจักรกลแล้วก็ซูเปอร์ดาร์กชายนะครับใส่แบบนี้เลยนะครับ มาดูเลยว่า ไปไม้สองนะฮะหลังจากที่ใส่อะตอมิกเข้ามานะครับ damage มันจะขนาดไหนนะแล้วมันจะ support อะตอมิกขนาดไหนเดี๋ยวต้องมารอดูนะเพื่อนๆอ่ะปาดมาจังหวะนี้ เก้าแสน damage เปิดไปก่อนตรงนี้ดาร์กชายเนี่ยมันจะทำให้ทีมของเราเนี่ยเป็นกำแพงแข็งมากขึ้นนะครับเวลาใส่ formation ครบเต็มเต็มแล้วนะมันจะเป็นตัวละครที่ดีนะครับแล้วก็โหดในระดับหนึ่งเลยนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่ใส่อะตอมิกเข้ามาครับมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับจังหวะนี้ต่อยมาจากโกเกสึครับหมัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ ulti ปั๊มเอาไอ้เหี้ย <laughs> ไปแย่งลูกไฟก็อีกลืมเปลี่ยนของ <laughs> อะตอมิกตอนนี้เนี่ยผมป่าได้แค่รอบเดียวนะเนื่องจากว่าผมลองลืมเปลี่ยนของไอ้พวกตัว support ด้านหน้านะผมใส่ความเร็วเยอะเกินนะครับมันก็มาตรงนี้โอ้โหสามล้าน สามล้าน damage ท่านผู้ชมดู damage นะเมื่อกี้สามล้านนะครับปั่นซ้ำตัวไปนะดาร์กชายครับมีอะตอมิกบทขยี้ขั้นสูงสุดนะครับผมปั่นไปสามล้านครับ นี่ฮะบอกเลยว่าแรงจริงครับสมกับเป็นเสาหลักนะ เอาละครับจังหวะนี้บอกเลยว่า guild war เปิดมานี่กูมันแน่ๆ <laughs> กูมัน <laughs> กูมันแน่ๆปาดมันตรงนี้หนึ่งล้านเจ็ดโอ้โหกำแพงแข็งกำแพงแข็งปาดมันหนึ่งหุ้ยหนึ่งล้านสี่ปาดไม่เข้า ปาดไม่เข้าเอาชิบหายตรงนี้หนึ่งล้านห้าเริ่มจะแรงแล้วโอ้โห โอเคโกเอสึครับเกิดมาปล่อยหมัด พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งล้าน พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งล้าน damage ครับแล้วก็ล่วงไปแล้วนะครับดอกนี้อ่ะถึงเวลานะครับที่เราจะปาดคืนบ้างแล้วใน phase นี้ครับดาร์คชาย formation พุ่งมาชนปุ๊บปั๊บ สามล้านหนึ่งแสนนะท่านผู้ชมครับดูตรงนี้ นี่แหละฮะ combo กับทางฝั่งของ Atomic UR ครับบอกเลยว่าคนละเรื่องนะสำหรับดาร์คชายนะพี่ชายโอ้โหดอกนี้ครับท่านผู้ชมครับแถวหลังนะกำแพงแข็งจริงครับเอายังไงก็เอาไม่ลงนะสำหรับ meta ตอนนี้ครับโอ้โหนี่ฮะพอใส่คู่มากับอะตอมิกนี่รู้สึกว่าจะโหดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับแล้วก็ต่อยมาตรงนี้จังหวะนี้กัดฟันมาเรียบร้อยครับโอ้โหไม่น่าไหวนะ ยิงซ้ำไปปิดเกมเลยครับโอ้โหดูฮะหลังจากที่เราใส่ดาร์คชายกับทีมเต็มแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ support ทีมได้ดีมากๆเลยครับสำหรับ damage ตรงนี้ครับสี่ล้านแปดแสน damage นะครับแล้วมาดู damage ที่ได้รับนะครับโอ้โห ทีมเนี่ยรับ damage น้อยลงเยอะเลยครับรวมถึงตัวอะตอมิกด้วยครับรับ damage แค่แปดแสน damage เท่านั้นนะครับโอ้โหเดือดจริงๆครับโอ้ย หวานเจี๊ยบเลยนะพอใส่ดาร์คชายมาที่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ อืมเบิ่มๆเลยนะ และนี่แหละครับผมคือการรีวิวครับดาร์คชายครับในที่สุดเราก็ได้เอามาเข้าทีมเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะฮะเราก็จะมีการ war guild ในอนาคตนะครับบอกเลยว่าเจอกันครับ Easyman มาแถวหน้าแน่นอนครับพร้อมกับพี่หนุ่มกล้ามดำตรงนี้นะครับมาดูว่าจะสามารถเป็นกำแพงให้กับกิลได้ขนาดไหนนะครับผมรวมถึงตรงนี้ด้วยฮะที่เอาดาร์คชายมาปั้นนะครับผมก็จะมีการตีกิลนะครับเป็นพวกบอสปกติรายวันนะซึ่งตอนที่เราใส่ดาร์คชายไปเนี่ยก็สามารถแบกกิลได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับดูครับ damage ที่ทำได้นะฮะโอ้โหหกร้อยล้านครับท่านผู้ชมครับมาตรงนี้โอ้โหดาร์คชายครับแหมเข้ามาเติมทีมนะคอมบง combo นี่แจ่มๆนะท่านผู้ชมครับโอเคครับและนี่ครับคือการรีวิวดาร์คชายครับการเสริมทีมเสริมทัพของ ตัว Easyman นะครับแล้วก็ใครที่ชอบไปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ แม่เดือดจริงๆ